นี่ก็อีกหนึ่งคันครับ Isuzu Adventure นะครับ <coughs> ตัวนี้พื้นฐานมาจากรุ่น Dragon Eye มังกรทองนะครับ เป็นตัวของไทยรุ่งเขาเลยนะฮะ ของไทยรุ่งยุค Isuzu ยุคก่อนหน้านี้ยุคประมาณเนี้ย เขาจะทำ station wagon ออกมาเป็นเจ้าแรกนะ เขาก็จะจ้างบริษัทไทยรุ่งเนี่ยต่อตัวถังให้เขา ฮะ <coughs> เขาเห็นมันขายดีขึ้นทุกวันทุกวัน โอ้โห คนแห่แหนกันซื้อ เขาก็เลยมาเริ่มทำเองเอาตอนรุ่นรุ่น D-Max นะ พอตอนเป็นรุ่น D-Max นะ Isuzu ทำเอง แต่หลังจาก Remax ลงไปเนี่ย Dragon Eye ที เอฟ อาร์ เนี่ยจะเป็นของไทยรุ่งทำนะครับ รูปร่าง body อะไรก็หรูหราเลยนะครับ หรูหราเลยนะ ขายดิบขายดีมากจนเรียกว่าไทยรุ่งนี่ ตั้งตัวได้สบายๆเลย ขยายโรงงานกันแบบว่า โอ้โห อ่า ตัวนี้นะครับ ตัวนี้ เป็น Isuzu Adventure นะครับ โฟร์ wheel แท้จากโรงงาน Isuzu นะ เกียร์ธรรมดา รุ่นนี้เป็นเครื่องดีเซล สองพันแปด รถ ก็ ของเดิมครับ ของเดิมนะ รักษาสภาพได้ดีมาก ดี ถือว่าดีมากๆเลยครับ อายุอานามนี่ไม่ใช่น้อยแล้วครับ นะ รถมัน ช่วงอายุมันก็อยู่แถวแถวปี หนึ่งเก้าเก้าหก เก้าเจ็ด เก้าแปด สองพัน อะไรอย่างเงี้ยนะครับ เพราะงั้นก็ลองนับดูสิ จนถึงวันที่คุณเห็นเนี่ยอายุมันเท่าไหร่ครับไปแล้ว แต่สภาพรถเขานี่ ถ้าได้เรียกว่าบำรุงรักษามาก็ถือว่าดีมากเลยนะ ดูจากสภาพเนี่ย ขับรถแนวนี้ก็จริงเนี่ย แต่น่าจะขับแบบรถบ้านซะมากกว่าเนี่ยไม่ได้เข้าป่าอะไรเท่าไหร่หรอกนะฮะ ดูสภาพสียังเงาอยู่เลยนะ ก็ คันนี้เชื่อว่าได้มาไม่น่าสร้างปัญหาแล้วนะฮะ น่าจะรับใช้คุณไปได้อีกนานเลยนะเนี่ย อืม รอเลยรอ อืม โอเค